นี้ นะทำมาแล้ววิ่งได้200กิโลเมตรส่วนตัวนี้วิ่งได้400กิโลเมตรนะครับ นี่วิ่งได้400กิโลเมตรเดี๋ยวอีกสักพักจะได้มาใช้ที่ชมัยมรุเชฐตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมานะก็จะมาที่ชมัยมรุเชฐแล้วอาจจะมีมา 2-3 ตัวนะ 2-3 คันนะเรียกเป็นตัวเลยนะ <laughs> รถ นะเพื่อที่จะ เคลื่อนได้แบบหน้าไฟฟ้าก็ทำเองอ่ะใช่ไหมไฟฟ้าทำเองก็ไปรับสินค้าจากเกษตรกรได้เลยใช่ไหม ไปส่งสินค้าให้กันก็มันก็ราคาถูกใช่ไหม ไฟฟ้าทำเองอ่ะนะอันนี้จะลดค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยทำให้ คืออาจารย์เจตนาให้ผู้ซื้อเนี่ยได้ลดค่าใช้จ่ายด้วยเราก็ลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมผู้ซื้อก็ได้ลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับได้ลดค่าใช้จ่ายลงไปได้มากถ้าไม่ต้องจ่ายเรื่องน้ำมันเนี่ยมันจะสะดวกมากเลยนะ ตั้งใจจะมาในรถไฟฟ้าเนี่ยตั้งใจจะผลิตขึ้นมาให้มาก ค่อยๆทำให้มันเป็นส่วนกลางของกองทัพธรรมเรานี่แหละไว้คอยบริการประชาชนคอยช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรที่นิสัยดีอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ค่อยมีทุนมีรอนเนี่ย เราก็จะช่วยเรื่องการขนส่งอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เกษตรกรก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าขนส่งและผู้บริโภคก็ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งใช่ไหม นะไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเห็นไหมครับหรือว่าจ่ายค่าขนส่งน้อยใช่ไหมพอมันน้อยก็ข้าวของมันก็ราคาถูกไง เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยถ้ารัฐบาลเข้าใจใช่ไหม ก็จริงๆก็สามารถผลิตรถไฟฟ้าได้มากมายเลยใช่ไหมช่วยเหลือประชาชนได้ทั้งประเทศเลยใช่ไหม ถ้าจริงใจทำไมจะทำไม่ได้ก็ขนาดเราจนๆแท้ๆโหกัดฟัน <laughs> กัดฟันทำมา ค่อยๆค่อยๆรวบรวมทุนรอนทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยตามภาษาเราเราคนจนๆยังทำได้เลยใช่ไหม เนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องการขนส่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะ รัฐสามารถทำเรื่องนี้เนี่ยสนับสนุนประชาชนได้ ในประเทศไทยของเราก็มีช่างเก่งๆที่ทำเรื่องนะรถไฟฟ้านี่มีนะนี่เราก็ช่างของเราทีมงานของเราก็ทำได้จดทะเบียนได้ด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะถ้าเราได้เรื่องค่าขนส่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยละสินค้าของการเกษตรก็ตามสินค้าทุกอย่างนั่นแหละใช่ไหม สินค้าทุกอย่างนั่นแหละ ถ้ามีความจริงใจก็ทำสิ่งนี้ออกมาสิมันก็จะลด ค่าขนส่งลงไปได้เยอะเลย พอลดค่าขนส่งลงไปได้เยอะเนี่ย ถ้าทำอันเนี้ย ถ้าทำสิ่งนี้นะ โซลาร์เซลล์เนี่ยรัฐก็สามารถทำเป็นส่วนกลางของ ส่วนกลางของหมู่บ้านก็ยังได้นะเป็นส่วนกลางของเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปใช่ไหมไฟฟ้าเนี่ยทำเป็นส่วนกลางแต่ละจุดแต่ละจุดไปอย่างนี้เป็นต้นนะสามารถทำได้นะ บริการประชาชนทำไมค่าไฟมันจะไม่ลด ทำเป็นส่วนกลางได้ไปลดค่าไฟได้ ราคาถูก ลงทุนตอนแรกเท่านั้นเอง ประมาณหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอกยิ่งรัฐโอ้โหสามารถซื้อขายกับต่างประเทศอุปกรณ์อะไรต่างๆได้ในราคาถูกได้ด้วย ทำโซลาร์เซลล์บริการประชาชนแต่ละหมู่บ้านนี่ทำได้ไหมลดค่าใช้จ่ายนะและทำรถไฟฟ้านี่บริการประชาชนได้ไหมสินค้าอื่นๆอาจารย์ก็จะทำมากันนะทำยังไงที่จะช่วยประชาชนนะ ช่วยประชาชนทำได้นะทำได้เราช่วยประชาชนได้รัฐช่วยได้ นะก็หาวิธีที่จะช่วยประชาชนนะตอนนี้นะส่วนหนึ่งประชาชน ที่ตอนนี้นะประชาชนที่อาจารย์ลงพื้นที่ไปวันนี้ ก็เห็นประชาชนพยายามช่วยเหลือกันนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ การจ้างเนี่ยลงไปวันนี้เลยพี่น้องบอกว่า แม่ค้าบอกว่าตอนนี้จ้างลูกจ้างไม่ไหวเพราะว่าซื้อก็ซื้อแพงขายก็ขายไม่ได้ หมายถึงว่าซื้ออุปกรณ์มาทำนะวัสดุอุปกรณ์มาทำการค้านะมาทำอาหารนะเราลงไปในตลาดใช่ไหมก็ทำอาหารเป็นหลักใช่ไหม ซื้อ ข้าวของมันก็แพงมาก็ขายก็ขายไม่ได้ แล้วจะทำยังไงก็ไม่มีเงินจ้างลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่จ้างกันเพราะว่ามันไม่ไหว จ้างไม่ได้แล้วทำไงเขาก็บอกว่าผัดกันดูเอานะปรบมือให้แม่ค้าด้วยครับหาทางอยู่รอดต้องมีน้ำใจให้กันนะ ผัดกันดูร้านเอาอ่ะบางทีต้องมีธุระไปนู่นวันนี้เธอดูให้ฉันนะฉันมีธุระตอนนี้ผัดกันดูร้านให้กันเอาแล้วทำไงต่อเขาก็บอกว่าแล้วอาหารก็ไม่ต้องซื้อหรอกแลกกันกินเอา นะแม่ค้าทำอย่างนี้โอ้โหอาจารย์ประทับใจมากเลยนะลงไปวันนี้นี่ประทับใจมากเลยเนี่ยต้องหาวิธีประหยัดเขาบอกมันซื้อไม่ได้มันไม่มีตังค์จะซื้อแล้ว ไม่มีตังค์จะซื้อกันต้องประหยัดอดออมไม่งั้นลูกก็จะไม่ได้เรียนหนังสืออย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็เล่าให้ฟังนะแม่ค้าเล่าให้ฟังก็ต้องทำอย่างนั้นน่ะต้องสินค้าก็แลกกันกินเอาของกินของใช้อะไรก็แลกกันเอาก็ทำให้ประหยัดลงไปนะแล้วก็ช่วยกันดูร้านเพราะมันไม่ไหวอ่ะจ้างไม่ไหวนะเขาบอกขั้นต่ำก็350แล้วกินอยู่กับเรานะท่านว่ากินอยู่กับเราก็350แล้วถ้าประกาศขึ้น400นี่โอ้โห แย่เลยใช่ไหม แย่เลยล่ะขึ้น400ไม่รู้จะอยู่ยังไงเลยนะชีวิตอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องหาวิธีอยู่รอดแล้วบางท่านก็บอกว่า ต้องปลูกพืชเพิ่มโอ้โหอาจารย์แม่ชื่นใจนะท่านบอกมันก็ต้องปลูกพืชปลูกผักเพิ่มเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายแล้วถามว่าเราไปเอาพืชผักมาจากไหนเขาบอกต้นละ5 บาทไงชมัยมรุเชษฐ์เขาว่าไง <laughs> แม่ค้ามาเอาที่นี่โอ้อาจารย์ดีใจชื่นใจนะได้ช่วยประชาชนนะดีใจจริงๆเลยนะแม้ได้ช่วยกี่ครอบครัวก็แล้วแต่ตามอัตภาพของเราอ่ะเดือดร้อนอย่างนี้ใช่ไหมคนเราต้องช่วยกันนะเราก็เลยบอกเรามีตลาดนะวันที่3ที่4สิงหาคมนะ6 7เนี่ยเรามีตลาดขายของขาดทุนสงสัยรอบนี้นะเราต้องขายของขาดทุนเป็นหลักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนะ นะช่วยเหลือประชาชนของเรา นะไอ้มีต่ำกว่าท้องตลาดกับเท่าทุนนี่ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะมีบ้างเล็กน้อยในท่านที่มาถ้าไม่สามารถ ขายขาดทุนได้แล้วถ้าขายขาดทุนมันจะไปไม่รอดนี่นะก็เอาขายต่ำกว่าท้องตลาดแล้วก็ขายเท่าทุน แต่พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะพ่อให้แม่ให้ท่านใดรอบนี้นะโดยเฉพาะของกองทัพธรรมเราเป็นหลักเนี่ย <laughs> กองทัพธรรมทัพหน้าเนี่ยทัพหน้าเราขายขาดทุนอย่างเดียวเลยรอบนี้นะ เตรียมสินค้าที่จำเป็นไว้ให้กับประชาชน นะพวกน้ำมันน้ำตาลข้าวอะไรต่างๆนะที่จำเป็นต่อประชาชนนี่รอบนี้ต้องขายขาดทุนอย่างเดียวเลยนะเดือดร้อนกันหนักหนาสาหัสจริงๆเลยเดือดร้อนกันมากจริงๆนะรวมทั้งพี่น้องในต่างจังหวัดของเรานะพี่น้องกองทัพธรรมเราในต่างจังหวัดนะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเรากองทัพธรรมเรานะ จุดไหนพร้อมก็ประสานกันมานะมีทุนรอนตรงนั้นก็เอาว่ากันไปไม่มีทุนรอนก็ทางนี้ก็จะพยายามนะ ไปเบิกมาจากไหนดีนะ <laughs> เบิกมาจากฟ้ามานะไปงมหามาจากตรงโน้นตรงนี้มานะไปช่วยประชาชนจะว่าไปวันก่อนนะ วันก่อนเปิดหมวก <laughs> ที่สันติอโศกนะ จริงๆนำเรียนพี่น้องว่าเปิดหมวกเนี่ยอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาที่ จะพูดกันสนุกสนุกเฉยๆนะไม่ได้ไปเจตนาให้ใครเอาตังมาใส่ในหมวกนะ <laughs> ในตะกร้าเนี่ยเจตนาว่ามาร้องเพลงให้กำลังใจพี่น้องก็เหมือนเขาปวดหมวกเปิดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เจตนาที่จะมีตะกร้ามีอะไรมาวางเผื่อพี่น้องมีดอกไม้มีน้ำใจก็จะได้มีที่วาง เสร็จแล้วพี่น้องเราก็มีน้ำใจ <laughs> นอกจากจะวางดอกไม้แล้วก็วางธนบัตรด้วยใช่ไหม <laughs> เอาธนบัตรมาวางด้วย จริงๆเจตนาตั้งแต่แรกๆอาจารย์ไม่ได้มีเจตนานะที่จะให้มีธนบัตรมาวางนะแต่ด้วยความ เรารู้ความมีน้ำใจของพี่น้องอ่ะรู้ว่าเราไม่ได้เอาตังค์เข้าส่วนตัวรู้ว่าเราจะเอาตังค์นี้ไปทำเพื่อส่วนรวมพี่น้องก็มีน้ำใจ เอาทุนรอนที่พี่น้องมีเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจไปด้วยนะก็ขอบคุณอนุโมทนาในน้ำใจของพี่น้องนะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็คิดว่าทุนรอนที่ได้มาอย่างนี้เนี่ยนอกจากเราจะใช้ที่ชมัยมรุเชฐในกิจกรรมการงานต่างๆของเราหรือการกุศลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะทุนรอนที่ได้มานั้นอาจารย์คิดว่าจะเอาไปทำนี่ไปขาดทุนนะเอาไปขาดทุนในตลาดวิถีธรรมเรา นะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนนะเอ้าสมมติเราได้มา20 บาทนี่นะ ราคาน้ำมันสมมุติราคาน้ำมันเขานะราคา25 บาทใช่ไหมสมมติ27 บาทเขาขายทั่วไปเนี่ย นะเราก็ไปลดราคาลงไปได้ขวดละ5 บาทก็เหลือ22 บาทได้4 ขวดใช่ไหม นี่น้ำใจได้4 ขวดไง20 บาทนี่ขาย22 บาทได้4 ขวดนะอย่างนี้เป็นต้นนะใช่ไหมไปลดกันอย่างเงี้ยไปช่วยลดช่วยลดช่วยลดให้ช่วยเหลือประชาชนในขณะเดียวกันเราก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนด้วยถ่ายทอดความรู้ให้ด้วยว่าจะ ไปพึ่งตนอย่างไรได้บ้างจะไปประหยัดอย่างไรได้บ้างนะ จริงๆส่วนหนึ่งนี่แหละนะเรื่องตลาดนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะช่วยประชาชนยิ่งถ้าเราได้นะ แต่จริงๆไม่ใช่ได้มา20 บาทแล้วนะครับเมื่อวานพี่น้องนะมีน้ำใจให้มา 20,000 กว่าบาท <laughs> โอ้จะลดได้กี่ขวดแล้วเนี่ย โอ้ไปคำนวณเอาเถอะลดได้หลายขวดอยู่เหมือนกันแหละนะ 20,000 กว่าบาทลดได้หลายขวดอยู่นะก็จะไปใช้ในตลาดวิถีธรรมไม่ว่าที่ชมัยมรุเชษฐ์หรือว่าที่ต่างจังหวัดนะครับนี่แหละทุนรอนที่ได้มาจะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราที่เดือดร้อนนะเพราะว่าเรานั้น <laughs> ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารกินเองอยู่เราอยู่ได้ของเราแล้วเราก็ไม่ได้ไปอยากได้สิ่งฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอะไรในชีวิตนะก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างประหยัดเรียบง่ายมันก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรในส่วนตัวมันไม่มีอะไรจะต้องใช้ในส่วนตัวเราก็เหลือแต่ใช้เพื่อส่วนรวมเท่านั้นใช่ไหม เราไปใช้เพื่อส่วนรวมเท่านั้น นะเอ๊ะถ้ารัฐบาลเขาทำแบบนี้บ้างจะเป็นยังไงฮะ นะ ภาษีประชาชนเนี่ยเนาะเงินเดือนหรือภาษีประชาชนไม่ต้องใช้อะไรเพื่อส่วนตัวเอามาใช้เพื่อส่วนรวมอย่างเดียวเลยใช่ไหม รับรองเลยแก้ปัญหาเศรษฐกิจวันเดียวเลยใช่ไหม ไม่ต้องรอไม่ต้องรอวันเดียวเลยนี่ทำให้ดูแล้วนี่ขนาดเราไม่มีงบจากรัฐเลยใช่ไหมแต่เรามีงบจากราษฎรด้วยกันเองใช่ไหม นี่เรามีงบจากราษฎรด้วยกันเองนี่แหละไปช่วยเหลือกันส่วนหนึ่งก็เป็นงบจากพวกเรานี่แหละขาย ข้าวของในตลาดวิถีธรรมนี่แหละนะครับขายต่ำกว่าท้องตลาดถ้าเราจะเอากำไรบ้างมีทุนรอนหมุนบ้างก็ขายให้ต่ำกว่าท้องตลาดก็ยังพอมีส่วนต่างนะที่จะไปหมุนเพราะว่าเรากินน้อยใช้น้อยหรือขายเท่าทุนก็นะบริจาคแรงของเราไม่ต้องเอาตังค์เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราขายต่ำกว่าท้องตลาดแล้วมันยังมีส่วนต่างอยู่บ้างนี่แหละเราเอาส่วนนี้แหละไป ขาดทุน <laughs> บางท่านบอกเอามาจากไหนก็เอาจากตรงนี้แหละนะเอาส่วนนี้แหละไปขาดทุนและเอามาจากน้ำใจของคนดีทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหม เรามีน้ำใจนะจากคนดีทั่วประเทศทั่วโลกนะครับอันเนี้ย นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านอกจากการแบ่งปันเผื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่นะ นี่คือที่พึ่งแท้ของทุกชีวิตเป็นเช่นนี้ ทำได้แล้วเราจะทำไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้นี่บอกไปเลยว่าเรากำลังจะทำเรื่องรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าเพื่อที่จะมา ลดต้นทุนในการ ขนส่งสินค้าบริการต่างๆให้กับประชาชนถ้าได้ตัวนี้มาในสินค้าเราจะถูกขึ้นไปอีกเยอะเลยนะข้าวของที่เราซื้อ จากประชาชนนะอะไรเราผลิตเองก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่ง ก็ไม่ต้องเสียค่าผลิตอยู่แล้วใช่ไหมถ้าอะไรต้องซื้อมันจำเป็นเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องไปบวกค่าขนส่งไงพอไม่ไปบวกแบบนี้ประชาชนก็จะได้ข้าวของราคาถูกใช่ไหม จริงๆแล้วแบบนี้เนี่ยถ้ารัฐบาล มีความจริงใจก็สามารถจัดบริการแบบนี้ช่วยเหลือประชาชนได้ใช่ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะทำได้นะยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ใช่ไหม ทำได้ยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ มันจะต่างอะไรจากยุคโควิดใช่ไหม มันไม่ต่างอะไรจากยุคโควิดนะโควิดก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหมโอ้ขายข้าวขายของอะไรไม่ได้อย่างงู้นงี้โควิดก็ลำบากเหมือนกันยุคนี้ข้าวยากหมากแพงก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหม ทำไมมันจะทำไม่ได้ล่ะก็บริการประชาชนไปสิจะบริการแบบไหนแบบไหนจะลดค่าใช้จ่ายเขายังไงอ่ะโอ้อันหนึ่งนะที่ประทับใจแม่ค้าประทับใจแม่ค้า น่าแม่ค้าท่านก็บอกว่านี่พ่อค้าแม่ขายนี่บอกว่าท่านจะซื้ออะไรก็ตามตอนนี้ท่านก็จะต้องซื้อราคาส่งซื้อทีละเยอะๆมันจึงจะได้ราคาถูก แล้วท่านทำไงท่านก็ ซื้อคนเดียวมันก็ เป็นยังไง ซื้อคนเดียวมันไม่เรียกว่าอะไรปริมาณมันไม่พอปริมาณมันไม่พอแม่ค้าก็ใช้วิธีรวมพลังกันซื้อ เห็นไหมเห็นไหมคนไทยเราเริ่มฉลาดนะเริ่มมีปัญญารวมพลังกันซื้อแล้วเอามาแบ่งกันรวมพลังกันซื้อแล้วเอามาแบ่งปันกันอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ถ้าเราทำได้อีกอันหนึ่งเนี่ยอาจารย์กำลังจะทำอันนี้แหละนะเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลเรื่องของนะไฟฟ้านี่แหละเรื่องพลังงานทำไมจะทำไม่ได้พลังงานแพงนี่มีความจริงใจสักอย่างนี่นะ มีความจริงใจนี่ช่วยประชาชนได้จริงๆนะทำโซลาร์เซลล์เป็นส่วนกลางที่จะใช้เพื่อเป็นส่วนกลางนี่ก็ได้ทำรถไฟฟ้านี่เข้ามาก็พลังงานฟรีเลยใช่ไหม ก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแล้ว ลดต้นทุนไปได้เยอะแล้ว แล้วทำร้านค้าก็ทำร้านค้าของชุมชนนั้นก็ยังได้เลยใช่ไหมขายราคาถูกอ่ะ ขาย ก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งอ่ะใช่ไหม